สวัสดียามค่ำคืนค่ะ คลิปนี้กี้มาอัปเดต ฝนทั่วไทยเวลา 21 นาฬิกาว่าฝนอยู่จังหวัดอะไรบ้าง พร้อมรายงานเรดาร์ตรวจฝนของกรุงเทพและปริมณฑลและภาคอีสานตอนบนไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ เวลา 21 นาฬิกาตรวจพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล และนราธิวาส มาดูกันที่เรดาร์ของกรุงเทพมหานคร ตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก บริเวณจังหวัดปทุมธานี ฉะเชิงเทราและชลบุรีค่ะ ภาคอีสานตอนบนตรวจเวลา 20:45 น.หมายเลข1ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอำเภอเจริญศิลป์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครอำเภอโพนสวรรค์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม หมายเลข2ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอเทพสถิตอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ คลิปนี้แอดมินขอตัวไปเฝ้าพระอินทร์แล้วค่ะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน